เทนฮากปลื้ม ซานโช่โรนัลโดยิง 2 ประตูชัยถล่มเชอริฟ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชื่นชมจาดอน ซานโช่และคริสเตียโน่ โรนัลโดที่ซัดได้คนละ 1 ประตูช่วยให้แมนยูบุกไปเอาชนะเชอริฟทีมจากมอลโดวา 2-0 เมื่อคืนที่ผ่านมาในเกมฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 กลุ่ม E โดยเทนฮากนายใหญ่แมนยูกล่าวหลังเกมว่า หลัง 10 นาทีแรกเรารู้แล้วว่าเกมเราจะผ่านไปได้ยังไงในเกมนี้เรามีการเคลื่อนบอลได้ดีแต่สิ่งสำคัญเราทำประตูแรกได้เร็วจากจาดอน ซานโช่และเกมนี้โรนัลโดกระตือรือร้นในการเล่นมากเรามีความสุขที่ได้เห็นเขาทำประตูส่วนซานโช่ผมคิดว่ายังมีช่องให้พัฒนาอีกมากเพราะเขามีทักษะที่ดี